สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผมมาอัปเดตหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผมหลังจากได้เทไปแล้วสองวันนะครับผมก็ได้มีการแกะแบบนะ แกะแบบข้างๆคานออกก่อนนะครับผมตัวตุ๊กตาก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับถึงจะถอดได้นะตัวนี้เพราะว่าต้องรอให้ปูนเซฟตัวก่อนนะครับผม ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับผมตามสเปคเลยนะครับผม เทไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอยู่ในช่วงการแกะแบบแล้วก็ตีไม้นะครับผม นี่ฮะผมตีไม้รองรับตัวแผ่นพื้นอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้เราใช้สองเส้นเลยตัวเป็นพื้นก็ความยาวสี่เมตรนะเราเราต้องรองสองนะครับผมใช้ไม้หน้าสามนะครับผมใครมีเหล็กมีตัวนางร้านเหล็กก็ใช้เหล็กไปนะครับผมอันนี้เรามีไม้นะครับผมเราใช้ไม้หน้าสามในการตีรองนะเดี๋ยวจะมีตุ๊กตาลงไปอีกนะครับผม ลงข้างล่างไป ข้างละห้าตัวนะครับผมเป็นสิบตัวนะต่อช่องหนึ่งนะครับผมตัววางแผ่นพื้นนะครับผมเราต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับช่วยดึงนะไม่ให้แผ่นพื้นหักเวลาเราเทตรงกลางนะครับผมเพราะว่าการเทปูนมันจะรับน้ำหนักเยอะนะครับผมต้องยันด้วยนะครับผม นี่ฮะ มีการแกะแบบนะครับผม อยู่ในช่วงการตีตัวระดับตัวแผ่นพื้นนะตัวนี้ นี่ครับผม มาอัปเดตงานให้ชมนะครับอยู่ในช่วงโครงสร้างด้วยช่วงนี้ คานชั้นสองนะ นี่นะครับผม ทั้งหมดเราก็ใช้แบบไม้นะครับผมแบบไม้ แกะแกะกองไว้ข้างบนเลย วางไว้โซนส่วนตัวห้องน้ำนะครับผม วางไว้เลยนะแล้วก็ทำตัวเสาไปต่อนะครับผมเทพื้นเสร็จนะ นี่นะครับผม สนใจทีมช่างนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะในทุกช่องทางเลยนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดนะเดี๋ยวรอชมการวางแผ่นพื้นนะครับผม มีการยึดเหล็กที่เราเสียบไว้นะแบบนี้นะครับผมกับตัวคาน นี่ฮะผม เหล็ก เดี๋ยวจะงัดไปกับวางกับงัด กับเหล็กตัวแผ่นพื้นด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะต้องใช้นะครับผมตัวนี้ตัวนี้สำคัญเลยนะฮะเหล็กที่เสียบไว้นะฮะ นี่ครับผม แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวรอชมการวางตัวแผ่นพื้นด้วยนะครับผมผูกเหล็กเทพื้นด้วยไปด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ทุกขั้นตอนให้ชมเลยนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะฮะเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ